ไอ้ผู้
ว่า
กด
แล้วทำไมไม่ไป
ว่ายน้ำไม่เป็น
ไอ้ขวาย
พี่สิทำไม ทำอะไรต้องมีหนวดกุ้งวะ
เอากุ้งควายสารบลู
อัสสลามุอะลัยกุม
แล้วกุ้งสลับแล้วกุ้งสลับ
เฮ้ย
ไอโอ๊
Last player standing กูถามว่าใครโหวตด่านนี้มา
ก
ไอ้ผู้
ว่า
กด
แต่งตัวอยู่
กดได้แต่งตัว
นี่ไอ้ปัดอัฟวิน
เดี๋ยวว่าสุดแล้ว
พี่ซีจะบอกนะว่า
โอ้เหี้ยโคตรกากดูกูนี่
ไอ้เฮียนกูหนูน้อยหมวกแดงอ่ะ
เออภูมิอย่าลืมไปเปลี่ยน perk เลยเปลี่ยน skill อ่ะ อันสุดท้ายเป็นอันทางขวามันจะเป็นไอ้ วิ่งไวในช่วง ไอ้เนี่ย อ๋อมันอยู่นี่ ยิงไม่นี่ยิงไม่นี่ เออ ไอ้เหี้ยแม่งเป็น Among Us What the fuck
อะไร
ดึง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 
เฮ้ย มาโหวตเหรอมาโหวตเตะใครออกจากยานนี่
เหมือนเพชรโปกเลยไอ้เหี้ย
เออ
ตังค์ไม่พอ
เก็บไหมไอ้สัตว์เก็บ
กูพอนั้นว่าเป็น ไอ้อัฟวินเศษเหล็กตรงหน้ากูอะ
I'm a death ray.
เนี่ยเหี้ย Among Us ด้านหลังเนี่ย
โคตรเหมือนอะ
ไหนไม่เสร็จเลย
นี่ไงเหี้ยมันมีฟันเนี่ยเห็นไหมเนี่ยว่าใช่เลย
เออเตะออกจากยานไอ้เหี้ย
พี่สิทำไม ทำอะไรต้องมีหนวดกุ้งวะ
เออ
เห็นมันหนวดกุ้งตรงหัวสองอย่างไง
เอากุ้งควายสารบลู
อัสสลามุอะลัยกุม
ลบหลู่
ควายเชื่อมึงไหมเพื่อนห้ามตายมึงต้องเหลือ
เออ Last player standing กูถามใครโหวตด่านนี้มา
ไอโอ๊ ก
Among Us
ก็โหวตได้มาสี่คนอ่ะ
สามไม่ใช่เออสี่
จะต่อเหล็ก ถึงเวลาแล้วนะ The World
โอ้ย แม่ง
Perfect. Pod is open again.
โอ้โหโหโหทำรอบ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 
อืม
Blood and death is part of the job.
พี่ว่าทำรอบจริงแบบโดดข้ามสระน้ำเลย
Teammates' mistakes.
รอดิ
รอแล้ว
เออพี่ใหญ่เหมือนกัน กูว่าน่าได้นะ
เออ
There are Zeds on the scope. Must close the pod very soon.
เรียบร้อย เรียบร้อย
Pieces if someone doesn't heal your team.
มึงเรียบร้อยแล้ว
เอ้ยเดี๋ยว
มึงเรียบร้อยแล้ว ไอ้เหี้ยโอ๊คไปตัว
You're a mess.
มันทำเหี้ยอะไรกันอ่ะ
Get some healing.
มึงอย่าลงไปนะจบเกมปุ๊บกูเย่ตาย
เล่นสวนน้ำมันดีสุดแล้วถ้าอยากเล่นอะไร
เออรีบไปจังเกิลไหม
กี่บาทแล้ว
400 บาท
แพงยังอ่ะ
ก็นานๆทีอ่ะ
เออ
วันไหนอ่ะ
ได้เพ
เมื่อถามไอ้โอ๊ค
กูได้เพกูอยากไปอยู่
ไปไหม ไอ้ภูไปไหม
ไม่ไปไม่ไป
แล้วทำไมไม่ไป
ไม่น้ำเป็น
ไอ้ขว โอ้
ว่ายน้ำไม่เป็น
ไม่ ไอ้แบบ
กูก็คิดว่าแบบ
เพื่อชูชีพก็มี
ขี้เกียจหรืออะไร
ไอ้เหี้ย แล้วถ้าน้ำลึกอะมันมีแค่ไอ้ที่มันเป็นคลื่นอ่ะ
ชูชีพเออ
แล้วที่เป็นคลื่นอ่ะมึงก็ใส่ชูชีพได้ควาย
ไอ้การมีเยอะแยะไอ้
No one died that time.
กูว่ายน้ำไม่เป็นถ้าบอก
เออแล้วอย่างหนึ่ง
พอ
ไอ้เหี้ยแล้วกาดแม่งมีแบบ ทุกๆ10 เมตรไอ้เหี้ย
เหี้ยว่ายน้ำไม่เป็นคำเดียว
ไม่จริงกาดมันมีโคตรเยอะนะ
เออ
มีเยอะเยอะสัตว์อะ
ไปบูทีนก็ได้ไปบูทีนลึกกว่านี้อีกกูบอกเลย
ตาย
โอ้ยที่บูทีแบบลึกขี้ๆอ่ะมีคนตายก็ไม่มีคนรู้อ่ะ
เออ
ไปไหมภู
บูทีน
แต่ว่ามันปิดยัง
ไอ้ตรงแบบที่เป็นผาโดดสูงๆป่ะ
เออ
อันนั้นอ่ะเอออันนั้น
ผมโดดนั่นแหละแล้วผมรู้สึกว่าจะตายเลยตอนโดด ครั้งเดียว
You earned the money.
ไอ้ภูฝึกไปจริงใช่ไหมนี่ ไอ้ภู
ฮัลโหล
ฝึกไปจริงใช่ไหม
เออใช่เออฮัลโหลฮะเออเนี่ยตรงปากซอยเลย
ฮะ
มันคุยกับใครมันนะ
นั่นแหละเออ ไปเลยไปเลย เออปากซอยปากซอยไปปากซอย
Who needs something down?
มันช็อตที่อะไร
All Zeds on the scope.
เออดู
Back to it, mes amis.
あなたが本当に好きだよ。彼のことを見るとドキドキしちゃう。集中ができないの。